กล้องเรียบร้อยครับพี่น้อง ดูหัวน้ำครับหัวน้ำใหญ่มากเลย มาลุ่มทึ่มเลยครับก้อนน้ำหวานนั่นครับ ไปเดี๋ยวลุยกันครับ ปาดน้ำหวานก่อน ที่นั่งดีๆก่อน คอน พอใส่หรือไง แบ่งเป็นสองก้อนครับ แบ่งเป็นสองก้อนดีกว่า น้ำหวานลามคอนอีกต่างหาก ผมขอแบ่งเป็นสองก้อนก็แล้วกัน นี่ก่อน ก้อนเดียวหมดก็ ไม่หมดครับพี่น้อง โอ้โห ไม่หมดครับขอแบ่งเป็นสองก้อน แค่ก้อนนี้ก่อน ขอแบ่งเป็นสองก้อนก็แล้วกันก้อนเดียวไม่น่าหมด ลูกหำ ยังไงเนาะทีนี้ หล่นซะบ้างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะหล่นครับ โอ้โหเอาไงดีวะ กลัวก้อนน้ำหวานจะหล่นครับ ครับหนึ่งก้อน ได้แล้วครับหนึ่งก้อนสวยๆงามๆเลยครับเบิ่มทุ่มเลย